ตอนนี้
นะครับ
มุสลิมะห์ที่ดีควรทำยังไงบ้างคะ
นี่เราบรรยายถูกเรื่องไหมครับในวันนี้ นะ
<laughs> มีแต่คนถามถึงเรื่องสามีภรรยาทั้งนั้นเลยครับอาจารย์
อ่า ครับอ่ะมุสมุสลิมะที่ดีควรทำยังไงคะ มุสลิมะนี่อาจจะยังไม่มีสามี
ครับ
นะครับยังไม่มีสามีมุสลิมะที่ดี ก็ทำตัวยังไงทำตัวเชื่อฟังอัลลอฮ์ต่ออัลต่ออัลลอฮ์ทำตัวให้อัลลอฮ์รักทำยังไงให้อัลลอฮ์รักอ่ะอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนี ถ้าหากพวกท่านรักอัลลอฮ์จงปฏิบัติตามฉันคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อไรปฏิบัติตามนบีปั๊บยอฮิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะรักท่าน
อืม
ฉะนั้นมุสลิมะที่ดีหรือมุสลิมที่ดีก็ปฏิบัติตามคันลองที่อัลลอฮ์ตั้งไว้
ครับ อืมครับผม
เราก็จะเป็นมุสลิมะที่ดี
อ๋อ
ก็ขอดุอาให้เราสำเร็จนะครับ
โอเคครับผม สัตว์ที่กินไม่ได้แต่ไม่กินแต่ไม่กินมันได้ยังไง
ได้มันยังไง อ่า
งงเหมือนกัน
สัตว์ที่กินไม่ได้แต่ไม่กินได้ อ๋อ สัตว์ที่กินไม่ได้แต่ไข่กินได้มันยังไงครับคือเรื่องไข่เนี่ยมันคีรับอุลามะด้วยไงพี่น้องในเรื่องของน้ำเชื้ออสุจิบางอุลามะก็ว่ามันเป็นสะอาด
อืมครับ
นะครับอย่างเช่นบางคนไปเถียงกันเรื่องไข่แย้เนี่ยไข่ตัวเหี้ย
อ่าครับ
นะเคยมีคนถามผมไงว่าไข่ตัวเหี้ยกินได้ไหม นะเอาแหละตรงนั้นมันคีรับในเรื่องของน้ำเชื้อของสัตว์เขาว่าเป็นสะอาดแต่เรากินไหม บางครั้งถ้าถามเพื่อรู้เนี่ยโอเคเราก็พูดได้แต่ถ้าถามแล้ว
ครับผม
เพื่อที่จะแบบไม่ได้ว่าคนถามเนี่ยนะครับอันนี้คนตอบแล้วเพราะว่าอุลามะเขาคีรับในเรื่องของน้ำเชื้อน้ำอสุจิอะไรเงี้ยของสัตว์เขาถือว่ามันไม่ได้สกปรกมันไข่ออกมาก็กินได้แล้วมันขัดแย้งอุลามะนักวิชาการฉะนั้นวันนี้จะกินไข่อะไรพี่น้องกินสบายใจแบบไม่คีรับโอเคถ้าถามเรื่องไข่เหี้ยเราให้เงินยี่สิบซื้อไข่ไก่กินอันนั้นไม่คีรับเลย
ครับผม ครับผม อ๋อ อืมครับผม
นะอินชาอัลลอฮ์แต่ถ้าใครจะกินอยากเกณฑ์มั่นใจความสะอาดท่านเราก็ไม่ไปยุ่งอะไรกับเรื่องปากท้องท่านนะครับ
อืม ครับผม
กินไหมนะ
ผมฮะกินอะไรฮะ
ไข่ไก่กินไหม
อ๋อผมกินครับไข่กับไข่ไก่แต่อ่าครับผม
โอเค